เดี๋ยวเราจะมาตำส้มตำคนโรคไตกินนะครับ ว่ามีวิธีการปรุงยังไงนะครับ ผงชูรสไม่ใส่นะครับ เริ่มเลยครับ ถั่วกับพริกนะครับ มะเขือเทศ มะนาว ปลาร้าครับ อันนี้ ตำให้โรคไตกินนะครับนี่ครับ ใครว่ากินไม่ได้นะครับ กินได้นะครับ น้ำปลาครับ แต่ไม่ใส่ผงชูรสนะครับ แค่นั้นพอ น้ำตาลครับ มะละกอลงไปครับ โอ้หอมครับหอม ไม่ต้องใส่ผงชูรสนะครับ อันนี้ตำให้คนโรคไตนะครับ อย่างอื่นใส่หมดครับ ไม่ใส่แต่ผงชูรสนะครับ เสร็จครับ ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ส้มตำคนโรคไตกินนะครับนี่ครับ เดี๋ยวทอดไข่นะครับ นี่นะครับ ส้มตำกับทอดไข่นะครับ สำหรับคนโรคไตนะครับ กินได้ครับ แต่ไม่ใส่ผงชูรสครับ เค็มไหมครับ เค็มเหมือนเดิมครับ มาครับแซ่บๆนะครับ ส้มตำ ทอดไข่ โอ้ ยอดครับ